โอ้โห พี่โต๊ดกับปุกกี้อ่ะแว่นคู่กันเลย
โอ้ยไม่ต้องพูดคนละสีเลยหนึ่งสองสาม
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
มาจีบอะไรกันตอนนี้ งานแรกของขวัญปีนี้ซานติจัดเต็มซะหน่อย และฉันจะพูดเนอร์ทำไม เตรียมแว่นให้เด็กๆเพียบเลย ใครไม่ได้เตรียมของขวัญมาอดได้แว่นนะจ๊ะ
ระดับคุณหนูกล่องต้องใหญ่หน่อยเดี๋ยวเสียชื่อ
จะยืดอีกนานไหม
อ้าวสวัสดีค่ะซานตี้
ซานติสเตฟานเน่
โอเค
มีของฝันมาป้าของฝันน่ะ
ขวัญค่ะขวัญแล้วในมือของหนูอะอะไรคะ
ต่อกวนอย่างเงี้ยไม่ให้หรอก
อ้าว
มาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนเลยหยิบไปจ้า
อืมนี่ค่ะ
แหม่เลือกอันเดียวที่มีสีทองซะด้วย
ขอบคุณค่ะหนูไปแล้ว
อย่าลืมใส่แว่นก่อนเข้างานนะไม่งั้นไม่ได้เข้า
ค่ะ โอ้โหมาก่อนวางก่อนเลยใส่แว่นด้วย นี่ ใส่แล้วนะนับ
ของพี่นิดกล่องเล็กแต่คุณภาพ
อะไรนะเธอเอาตะภาพมาใส่เหรอไม่ได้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 
คุณภาพค่ะ
อ้าว
คุณภาพค่ะไม่ใช่ตะภาพปัดโถไม่แค่หูเลย
ได้ยินนะได้ยินเธออดลงทะเบียนแล้วไม่ได้ใส่แว่น
โอ้ยคนข้างหลังด่าซานตี้ทำไมคะเนี่ย วันหลังอ่ะพูดกับซานตี้เขาดีๆนะหนูจัดการให้แล้วค่ะ
อ่าอ่าถ้าหน้าด้านเล่นขนาดเนี้ยหยิบไปเลยจ้ะแว่นแม่คิดว่าเราโง่มั้ง
หนูหนูไปแล้วนะคะ
จะนั่งรอให้ตะภาพมันมาไงอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ปีนี้นะไม่อยากได้ของขวัญของนางดักเลยอะ
เก้นินทาอะไรอ่ะเบาๆหน่อยเว้ย
อ้าวมาแล้วเหรอ
เฮ้ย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 ของฉันน่ะของคุณภาพ ปัดโท
แล้วมาวางทับกล่องของฉันทำไมกล่องก็เล็กนิดเดียว ตัวของแกนะก็ออกจะใหญ่โตมโหฬาร
โอ้โหอย่ามาบูบี้นะอย่ามาบูบี้ ฉันใส่แว่นก่อน
แกอย่าเล่นมุกจิ้มตานะ
ปัดโทมาทักฉันทำไมเนี่ยไม่เล่นละ กี้ฝากทิ้งหน่อยนะ
เฮ้ยหูเสื้อเลอะหมดแล้ว
ตอดมาแล้วมาจับของขวัญด้วย
ตอดมาทำไม
อ้าวผมมาด้วยคนครับ
อ่าเราไม่ปิดกั้นนะตรงเนี้ยถ้ามีของขวัญแล้วจับได้
โอเคขอบคุณครับ
เลือกแว่นไปอันนึงไปตอดไป
อืมนี่ละกันใกล้มือ
เอาของขวัญขึ้นไปบนห้องไปจับกันข้างบนจ้ะ
โอเคขอบคุณครับ โอ้พี่ต๊อดเดินมาเนี่ยไม่มีใครมายืนต้อนรับเลยเหรอ โอ้ยเซ็งว่ะ
ชายคุณนี่ห่อสีเดียวผมอีกแก
คนละลาย
ไม่เถียงกันไม่เถียงกัน
สวัสดีครับแซนตี้
สวัสดีครับเอาของขวัญมาเปล่า
นี่ครับ
โอเคดี ชายกายอะมีเปล่า
มีครับ
โอเค
ผมจะห่อสีเขียว
เอ้าสีเขียวคุณจะห่อคนเดียวในโลกไง
อ่าหยิบแว่นไปจ้าหยิบแว่น
อ้าวแว่นเขียว
เอ้ยคุณแย่งผมอ่ะ
ผมเอาสีเขียว
ก็ผมเจ้าสีเขียวอ่ะ
อ้าวแต่ผมหยิบก่อน
เจ้านี่สักวันเถอะ
มีอะไร
ไปไปไปไม่ต้องยืนเถียงกัน
ครับ
นะฮะพี่ต๊อดใส่แว่นสักหน่อย หล่อไหมแก พี่ต๊อดหล่อไหมแก
คุณนี่แย่งผมตลอดเลยนะ
ใครเร็วใครได้ เฮ้ยตอดมันน้ำเกลือเลย
เนาะ เอามีกล่องของขวัญก็ต้องมาจับฉลากสิครับ
เฮ้ยห่อสีเขียวเหมือนกันเหรอ
ครับครับ
วายเจ้าอ้วนโดนตอนเรียนแบบ
แต่ผมได้แว่นสีเขียวไง ไปไปขึ้นบน
โอเค
โธ่เจอรี่แมวป่วยพาแมวไปหาหมอแล้วให้ฉันถือกล่องของขวัญนะนะ
จะบ่นทำไมล่ะเออของมันไม่ได้หนักอะไรเลยอ่ะเหลือสองอันเนี่ยเอาแว่นไป
หนูหนูหยิบไม่ได้แล้วค่ะวางตี้วางให้หน่อยค่ะ
อ่าโอเค
ค่ะ
ยืนงงอะไรอะจ๊ะเดินไปสิ
อ้าวค่ะ
เดี๋ยวเตรียมตัวไปจับฉลากกันเลยนะจ๊ะไปเลย
โอ้โห ห้องสวยฉันจะเอาของขวัญไปวางก่อน
เดี๋ยวนะจะแข่งกันทำไมเนี่ยปุกกี้
แทมแทมแทมงานจับของขวัญปีใหม่ปุกกี้วางก่อน โอ้ยอะไรอ่ะ โหยแบบเนี้ยไม่เล่นด้วยแล้ว
แกก็กลับบ้านสิ
กลับได้ยังไงของขวัญยังไม่ได้จับเลย เอาขึ้นดิ
เอ้า
นี่ปุกกี้วางก่อน
เพื่ออะไรถามจริงเหอะ
กี้ number one ไง
ปีนี้จะจับได้ของใครนะ
เอ้ยวันไม่เห็นมีใครมาเลยอ่ะ
เอาแล้วคุณตามผมมาทำไม
เออไม่เห็นจัดงานอะไรเลย
โอ้ยเขาจัดในห้องนู่น
อ้าวแล้วก็ไม่บอก
ผมก็บอกอยู่ตามมาทำไมผมนั่งเล่นก่อน
เฮ้ยชายน้องกุ๊กมาเปล่าอ่ะ
มาดิงานจับของขวัญมันไม่พลาดหรอก นั่นไงอยู่นู่น
เฮ้ยน้องฟุกจ๋าพี่ตอนมาจับของขวัญด้วย
โอ้ย
โอ้โห พี่โต๊ดกับปุกกี้อะแว่นคู่กันเลย
โอ้ยไม่ต้องพูดคนละสีเลย เอ็งพูดแบบนี้เขาก็ยิ่งดีใจใหญ่ดิอ่ะยืนบิดใหญ่เลย
อุ๊ยน้องฟุกได้ของพี่ตอนนะดีมากเลยอ่ะ
วางกล่องก่อนค่ะพี่ต๊อดเดี๋ยวกล่องมันจะเบี้ยว
หืมถึงกล่องจะเบี้ยวนะแต่ใจพี่ตอนจะซื่อตรง
โอ้โหเอ็งไปปูทำไมเนี่ย
พี่ตอนวางเลยนะ
นี่ค่ะของปุกกี้
โอ้รีบเลย
โอ้โห พี่ตอนมายืนตรงนี้ทำไมคะ
พี่ตอนคนน้องฟุกหาย
หนูจะหายไปไหนแถวนี้มีประตูมิติเหรอคะ มีแต่สุ่มเป็ดสุ่มไก่อะค่ะอ้าว
แล้วผมวางได้ยังยืนเมื่อย
แล้วใครห้ามอ่ะ เออแล้วนี่แฟนคุณยังไม่มาอีกเหรอ
แมวป่วย
โอ้โหแล้วทำไมมานั่งนี่อ่ะ
เออพิธี
มัวแต่ช้ากันอยู่นั่นแหละไม่พากันเข้าห้อง
ค่ะ
แล้วใส่แว่นด้วยคุณโล
ค่ะ
แล้วก็เอาของขวัญมาวางตรงนี้เด็กชายตีนวางเลยครับ
ครับ โอ้โหต้นคริสต์มาสสวยมากเลยครับ
จะมาแม่ตรงนั้นจะมาไหมฮะ
อ๋อมันไม่จับค่ะ
เฮ้ยดัก
ลีลาเป็นที่หนึ่ง
หนูได้ที่หนึ่งอยู่แล้วค่ะเพราะหนูได้เหรียญทอง แกร่มีแว่นด้วยเหรอฮาดัก
ใครๆเขาก็มีขนาดพี่ต่อซื่อบื้อยังมีเลย
นี่หึงนี่เราอะหึงหึง
ใช่เนี่ยของเจ้ารี่อ่ะมันน่าจะไปจีบหนูโรงเรียนอื่นอยู่มั้ง
เฮ้ยพูดไปเรื่อย มีปากมันมีตูดอะโซมีดีนี่เอง
เฮ้ยมันบอกแกปากเหม็นอะไม่ต้องพูดมันแค่ด่าฉันเฉย
ครูสเตฟานี่ครับเริ่มงานได้เลยนะครับ
จ้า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 โอ้โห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  Happy New Year เดี๋ยวเราจะมาจับของขวัญกันเพื่อการที่ไม่เอาเปรียบใครปาได้เลขเยอะที่สุดคนนั้นได้จับก่อน
ฉันต้องได้จับก่อน
อย่างนี้เงียบลงถือเป้า
อ้าว จะอัดเต็มหน้าเลย
เฮ้ยได้ยินปาเป้าสิแหมอย่าแค้นส่วนตัว
แฟนผมยังไม่มา
เอาอีกแล้วแฟนไม่มาพาเพื่อนเครียด
พวกแกร่ปากันดีๆนะ
เดี๋ยวฉันปาใส่หน้าเลย
เฮ้ย
ไม่เกินเส้นนะนักเรียน
ค่ะ
สู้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 
โอ้ยหนูเสียสมาธิค่ะ หนึ่งสองสาม
เกรได้เลขอะไรวะ วายสิบคนสุดท้าย
หูยเซ็งว่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ตอนนะปาได้หนึ่งร้อยน้องปุ๊กจับก่อนเลย
โอ้โหมั่นใจเนาะ แต่ก็แพ้เกมพวกหนูตลอดนะคะ
อืมไม่พูดจ้ะไม่พูด
โอ้ยจะคุยกันอีกนานไหม
ไม่หึงจ้ะไม่หึง
หนูไม่หุงหรอกค่ะข้าวตอนนี้อ่ะ
อืมไม่ใช่บอกว่าอย่าหึงอย่าหึง
แกลเตรียมตัว
ดักไม่เอา
หนึ่งสองสาม
ไหนฉันดูของเกรสิ วูแปดสิบมันมีฝีมือเว้ย
ต่อไปตาพี่อ้วน
คุณแย่งแว่นผม
ไม่ต้องพูดรำคาญ
จะอ้วนจะอ้วนปาไปทางซ้ายนะเยื้องเยื้องนิดนึง
ไม่ต้องสอน
เตงปลาเข้าร้อยเลยค่ะ
มันแน่นอนอยู่แล้วครับหนึ่งสอง
ไหนขอดูของเตงหน่อยสิ หูเก่งเกินแฟนใครวะหูได้เก้าสิบเก่งเหลือเกินเอาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดปลา
ปุกกี้เป็นเป้าปะ
เอา
เกรมาถือไป
แกอย่าเล่นอย่างนั้นนะฉันบอกไว้ก่อน
ไม่รู้ไม่ชี้
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง สอง
ได้เท่าไหร่วะของมันโดนเส้นศูนย์
อ้าว
กรรมการมีสิทธิ์ตัดสินปุกกี้ตัดสินถูกแล้ว
อ้าว
ใครปาโดนเส้นจับศูนย์หมดนะเว้ยกรรมการกี้บอก
ขี้โกง
อะไรอะไร
ต่อไปพี่ต๊อดจะปาด้วยหัวใจ
โถปาให้ได้ร้อยที่เถอะค่ะจะได้จับคนแรก
หนึ่ง สอง สาม
ร้อยแน่เลยครับพี่ต๊อดอะไรครับเนี่ยศูนย์
โอ้ตอนไม่ทำให้สาวประทับใจเลยโอ๊ะลืมไปแกมันแก๊งถ่ายเงินที่ไม่เคยได้เงินเลยอ่ะ ฉันไม่เน้นแต้มฉันเน้นกระบาล
ซานตี้ค่ะมันจะปาหัวหนูค่ะ
ไม่ปาหัวเพื่อนไม่ปาหัวเพื่อน
ค่ะโถ หนึ่ง สองสาม
มันก็แกล้งหนูจนได้นะคะปาใส่มือศูนย์ไปเลยค่ะสามตัว
เฮ้ยตัวเดียวก็พอมั้ง
ผมอะนะศูนย์ตัวเดียวยังชนะคุณเลยนะ
ผมศูนย์คนที่หนึ่งได้จับก่อนตอส
ไม่เป็นไรแต่ตอสศูนย์คนที่สอง
ส่วนเจ้าเนี่ยสามศูนย์ไปจับคนสุดท้าย
แกล้งกันก็ไม่เป็นไรหรอกกี้
สรุปคะแนนเรียบร้อยนะใครได้แต้มเยอะที่สุดออกมาเลย
ผมครับ
เจ้าอ้วนจะจับแล้วอ่ะฉันเข้าที่ได้ยัง
ยัง ฉันพาแมวไปหาหมอมาสุขภาพดีแล้วลี่ปาได้เลยใส่หัวเจ้ากี้อ่ะเอาดีดิ
แกได้กี่คะแนน ดูสิ โอ้โหสี่สิบ
เดี๋ยวเขาปาเรื่องอะไรอะ
เอาก็ใครได้คะแนนเยอะสุดได้จากของขวัญก่อนไง
เอ้าแล้วก็ไม่บอกฉันจะปาเข้าร้อย
เมื่อกี้หล่อนเห็นเลงหัวฉันเลยนะ
เอาเอาไปอีกดีฝีมือเนี่ยปาได้ร้อยไหม
แกโดนเส้นนิดนึงฉันปรับศูนย์
อ้าว งั้นฉันอยู่สี่สิบดีกว่า
โถ
มีใครได้ศูนย์บ้างอะ
นู่นนู่นและนี่
อ๋อตัวเนี้ยตามมาตรฐานที่เกลือ
ก็ยอมรับไงไม่เคยเก่งเกมอยู่แล้ว
เต็งมานั่งนี่เร็ว
อุ้ยเตงรู้ใจเอามาให้ตลอด
เปล่าครูแจก
เตงมีคนเล่นมุกจึงตาไปยังอะ
ยังมั้ง
กี้ทำไมไม่ห้ามมันอ่ะ
ฉันห้ามแกไม่ได้ห้ามคนอื่น
อ้าว
เด็กชายตินซานตี้คิดว่าเราต้องยืนอีกนาน
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ
ขอเชิญเจ้าหน้าที่ฉลากมา
เฮโอเอ
นี่มีเอฟเฟกต์ตลอดเตรียมตัวจับเลยครับ ไม่แอบมองฉลากนะ
แอบมองเธออยู่นะจ้าแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
มาจีบอะไรกันตอนนี้ ปิดไว้ก่อนห้ามบอกว่าได้ของใคร
ครับ
ใครใครได้แต้มสูงออกมา เอาเธอได้ศูนย์สามตัวไม่ใช่หรอ
ว่าได้ของใครอ่ะ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก เจ้าหน้าที่ชนะมา
โอ้
ไม่โชว์ให้เพื่อน ไปคนต่อไปเตรียมตัว
หนูต้องเข้าที่ใช่ไหมคะ
อ้าวแล้วเธอยืนทำไมล่ะจ๊ะ
เต็งได้เท่าไหร่เหรอคะ
เขาไม่อยากบอกเท่าไหร่ว่าเขาแต้มเยอะ
เอ้าแต้มเยอะก็ต้องออกไปก่อนสิคะ
แกไม่บอกเขาไปหล่ะว่าได้ศูนย์
หุยเจ้าหลิมอย่างเกลือเลยได้ศูนย์
แฟนคุณเองแฟนคุณเอง
เจ้าหน้าที่ฉลากอย่าร้องนะรำคาญ
โอ้
แกยกสูงเกินไปแกก็รู้ว่าฉันมือสั้น
แกไม่ได้มือสั้นอย่างเดียวนะแกมีพาที่ส่วนตัวด้วย
ตรงไหน
ตรงนี้
บูบี้
สังคมมันบูบี้
เชิญนั่งที่
ค่ะ
ต่อไปปุกกี้ เฮ้ยลี่ได้ของใครอ่ะ
แกนี่เสลอรู้จริงๆครูก็บอกอยู่ว่าไม่ให้บอกว่าไงหลิมศูนย์
โอ้โหแฟนคุณเองแฟนคุณเองนี่ต้องรอ
มาปุกกี้มา
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยอย่ายกสูงดิมือสั้น ได้ของใครวะเปิดดู
เดี๋ยวตีมือแตกก็บอกอยู่ว่าเป็นความลับ
โอ้ย
คนใหม่ยังไม่มาเลยขยันร้องจริงๆ
ศูนย์ตัวแรกคงต้องออกไปแล้วสินะ
วาย zero
ดีนะพูดภาษาอังกฤษฟังไม่ออก
ทองทองทอง
เฮ้ยเอาเป็นหมาเลย
ดูทางแล้วนายเป็นของเจ้าอ้วน
รู้ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับผมชายแกหมอดู
ทำไมไม่ดูดวงตัวเองว่าได้ศูนย์ล่ะ
อุ้ยแรงนะครับแรง
พวกที่ได้ศูนย์นี่มันกระจอกจริงๆ
ทำไมเรามันเจ็บจี๊ดจี๊ด
พวกที่ได้ศูนย์น่ะออกมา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 
พี่ตอดออกไปสิได้ศูนย์อ่ะ
น้องโป๊พี่ต๊อกออกกำลังใจหน่อย
เอาพวกที่ได้ศูนย์น่ะจับปะ
ตอนจับไปเด็ก
แกก็ได้ศูนย์ไม่ใช่เหรอจับไปเด็ก
เออว่ะ
ขอให้ได้ของน้องปุ๊ก
ฉันแอบดูก่อนว่าได้ของไผ่
มันเหลือใบเดียว
เปิดดูเลยดีกว่า
ไปเปิดที่โต๊ะนู้น
โอ้ย
จะร้องทำไมเธอหมดหน้าที่แล้ว
อ้าว
งั้นเธอก็เปิดตรงนี้เลยดีกว่า
อ้าว ค่ะ เราเปิดแล้วนะ
เฮ้ยไหว
ปุกกี้ออกมามอบของขวัญให้เพื่อนแล้ว
ค่ะ แกนี่โชคดีนะได้ของฉันนะอะ
ถ่ายรูปคู่กันด้วยนะ ตากล้องรักมา
อ้าว ถ่ายไงก็ได้ให้ฉันสวยอะนะ
แกไม่สวยอะดิประเด็นมันถ่ายยาก
อ้าว
รับไปก็รอแพ้
แกะค่ะแหมถ้าไม่ติดว่าเป็นซานตี้เนาะ
มาปุกกี้รอเลย
เออเมื่อกี้ปลาเป้าหนูได้แค่สิบเองนะคะ
ปลาเป้าอ่ะให้ปลาเล่นๆ
อ้าว
อ้าวผมได้คะแนนเยอะสุดเลยนะ
ปุกกี้เปิดเลยนะ
ค่ะ ของใครวะลุ้นอย่าเป็นของดักนะ โอ้
โชว์ไปได้ของใคร
ชายกาย
เขาไม่ได้ของเตงแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ขอมอบดอกไม้ในสวน
อะไรดอกไม้อะไร
น้องปุ๊กยิ้มหน่อยจ้า
ต่อไปชายกายรอจับเลย
สารตี้ทำไมไม่หลบทางคะ
อ้าว
เจ้าอ้วนไม่เอานะเจ้าอ้วนอ่ะ
อะไรอะไรของผมของดี
ผมเรื่องของแฟนผม ผมลิขิตบันดาลชักพาให้เราพบกันทำไม
ทันใด แหมบุพเพอารวาสจริงๆ
บุพเพสันนิวาสค่ะแต่ตอนนี้พรหมลิขิตจบแล้วค่ะแกดีๆนะนางดักถ่ายให้ฉันดูสูงอ่ะ
มันก็คงจะยากว่ะเยี่ยม
ดักถ่ายยัง
ฉันถ่ายเสร็จนานแล้ว
คุณน่ะไปเข้าที่
ไม่ค่ะชายค่ะไปเข้าที่ หนูเปิดเลยนะคะ ฉันไม่เอาของเจ้าโล
แกต้องได้ของฉัน
ของเราของเรา
แกไม่ต้องแพร่ม โถตัวนี้ไม่อยากได้ของมันเลย
ของใครของใคร
แกไง
อ่ะเทนนิสมามอบ
ค่ะ
ตากล้องรอออกมาไหม
ไม่เสียแรงที่ฉันไปเรียนถ่ายภาพมาห้าปี
แกเนี่ยนะเรียนถ่ายภาพโอ้โหไปถ่ายพยาธิเถอะ
หนึ่งสองสาม
ข้างในเป็นอะไรอ่ะ
ฉันไม่บอกแต่แกอะควรกลับไปได้ละ เปิดผ้าอกเออ
ฉลาด
ฮะ โอ้โหของพี่ตอน
โอ้โหความหึงแบบนี้แหละถึงได้
เจ้าตอสออกมามอบมาตากล้องรอเตรียมตัว
ไม่หึงนะคะไม่หึง
โอ้ยรำคาญพี่ตอสอ่ะ
สามสองหนึ่ง
ต่อไปตาตอสจับใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเราไม่เข้าที่เหรอครับมายืนถึงอะไรตรงนี้แล้วครับเนี่ย
อ้าวหนูลืม
ได้ของเจ้าอ้วนแน่เลยเซ็ง โอ้โห ได้ของน้องหมูสวรรค์
ของใครอะตอส โอ้ของเยี่ยมโล
ตอส ตากล้องดักไม่หึงนะคะไม่หึงแค่ถ่ายรูปเฉย
ๆเร็วๆหนึ่งสองสาม
เอาเฮ้ยไม่ให้สักทีล่ะ จะเอาของตัวเองกลับบ้านหรือไง
เราอยากได้ของของตัวเองคืน
โอ้ไม่ได้
ผมลุ้นผมได้ของใคร
เออน่าจะจับได้ของตัวเองนะ
อ้าว พี่อ้วนได้ของตัวเอง มีใครจะเปลี่ยนไหม
อ่าไม่อยากให้เด็กชายตินได้ของตัวเองเอางี้โอน้อยออกเอางี้ใครออกคนสุดท้ายได้ของเด็กชายติน
โอเค
โอน้อยออก
เอาเสมอน้อยไหม
โอน้อยออก
เหมืออีกน้อยไหม
โอน้
อะไรของพวกเธอเนี่ยซ้ำกันหลายๆรอบเอาดีๆสิ
โอ้ย
อ้าวสองขาวออกไปก่อน นี่ทำไมมือดำจังเลยอ่ะ
อ้าวบูบี้บูบี้อ่ะมาบูบี้เฉยเลยอ่ะ น้อยออก โจ๊กรู เฮ้ย เขาอดได้ของตัวเองนี่หว่า
อ๋อใช่ สามคนแล้วนะพวกเราอ่ะโอ้น้
อยออก
เรื่องเกมฉันไม่แพ้ใครหรอกไม่ได้ศูนย์
บูบี้
น้องปุ๊กสู้ๆนะเดี๋ยวน้องปุ๊กออกค้อนชายออกกระดาษนะ
เอามันออกกระดาษมันก็ชนะหนูสิคะ
โหพี่ตอนนี่โง่จริงๆเลยอ่ะ
มาเป่ายิง
ชุบ
เป็นยังไงพี่ต๊อดบอกแล้ว
กี้อยากได้ของอ้วน ตากล้องรักมาถ่ายตรงนี้ พี่ตอนไม่ต้องออกไป
พวกแก่นี่เสลอกันเต็มเลยว่ะ
ต่อไปภารกิจการแกะโชว์ให้ เอฟ ซี ดู มาทุกคนแกะกันเลย ใครได้อะไรบ้าง
เย้ โอ้ my god
น้องรอได้กวางนี่ แกทำอะไรได้มั่งวะ ฉันยืดตัวได้ หู
บทชีวิตแม้มันจะหนักหนา นี่ของใครเนี่ย
ของผมผมกะจะให้แฟนผมอ่ะ
แต่ก็สวยดีนะงามอยู่ เหมาะกับผมน่าดูน่าถูก
แหมอ้วนอย่าบ่นนักเลยไม่งั้นเขาจะเรียกจับของขวัญเหรอ
ปุกกี้ได้เกมกบตกปลาก็ชอบอยู่
ของผมมันแน่นอนอยู่แล้วชายกายมาดแมนต้องเล่นปืน
แล้วของเขาอ่ะ
วัวพ่นฟอง
เป็ดได้ยีราฟถูกต้องแล้วค่ะ
ไม่หึงนะคะไม่หึง ส่วนพี่ต๊อดนะได้นวมเจอกันแก๊งไถ่เงินไหมล่ะ
สำหรับแกะของขวัญปีนี้ก็จบลงแล้วนะครับ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะครับ
Happy New Year!